ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ยังเพิ่มสูงในหลายจังหวัดอย่างที่สมุทรสาครเพิ่มอีก หนึ่งพันเจ็ดสิบ ราย ยอดสะสม สามหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า ราย จังหวัดระยองตัวเลขพุ่งไปอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก ราย หลังมี สอง คลัสเตอร์ใหญ่ที่อำเภอปลวกแดงและอำเภอเมือง ที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย เสียชีวิตสะสม สี่สิบสี่ ราย ส่วนผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีก สามร้อยสี่สิบสาม ราย ขณะที่ปัตตานีเสียชีวิตเพิ่มอีก เจ็ด ราย รวมเป็น แปดสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย คณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาประกาศด่วนถึงเจ้าอาวาสทุกวัด ทำบุญเข้าพรรษาให้ตักบาตรในที่โล่ง แล้วให้ญาติโยมกลับบ้านทันที งดกิจกรรมประเพณีนิยม ให้เปิดช่องทางออนไลน์ เผยแผ่คำสอนในพระพุทธศาสนา งานศพงดรับประทานอาหาร และงานบวชอนุญาตเฉพาะประกอบพิธีในพระอุโบสถเท่านั้น นายกรัฐมนตรีแนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาปรับปรุงมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายทั้งโครงการคนละครึ่ง ยิ่งใช้ยิ่งได้และช็อปดีมีคืน ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดทางเศรษฐกิจ พร้อมดึงภาคเอกชนร่วมแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศ